รับงานทำรั้วสำเร็จรูปนะครับ ก็เลยไปจ้างรถเข้ามามันก็ ราคามันก็ค่อนข้างที่จะแพงนะครับ ต่อวัน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ ผมนะครับนายอนุพงศ์สารวงศ์นะครับเป็นพนักงานขายบริษัทร่วมใจมอเตอร์เซลล์คูโบต้าเมืองเลยนะครับ วันนี้นะครับก็ได้มาสัมภาษณ์ลูกค้ารถขุดคูโบต้าเป็นลูกค้าที่เพิ่งซื้อรถขุดไปนะครับได้ประมาณ1 ปี ก็ วันนี้ก็อยู่กับพี่เขาแล้วนะครับให้พี่เขาแนะนำตัวนะครับครับ
ครับผมครับ สวัสดีครับ ผมนิรุตมนใจติ๋วนะครับ
พี่ติ๋วนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวผมขออนุญาตเรียกชื่อเล่นเลยนะครับ
ครับผมครับได้ครับได้ครับ
อันดับแรกเลยนะครับที่พี่ติ๋วได้คิดที่จะซื้อรถขุดคูโบต้านะครับมีที่มาที่ไปยังไง ครับ
อ๋อคือ รับงานทำรั้วสำเร็จรูปนะครับ ก็เลยไปจ้างรถเข้ามามันก็ ราคามันก็ค่อนข้างที่จะแพงนะครับ ต่อวัน ก็เลยคิดว่าถ้าเรามีของเราเองแล้วก็ไปรับงานตัวอื่นได้ด้วย ก็น่าจะมีกำไรนิดหน่อยอะไรประมาณนี้ครับ
อ๋อครับครับผมก็คือ
แล้วพ อได้
รายจ่ายตอนแรกมันค่อนข้างที่จะสูงใช่ไหมครับในการที่จ้างมาใช้ในแต่ละวัน
ครับ ครับ ครับผมใช่ครับก็ได้จ้างเขาประมาณนี้ครับ
ครับ อ๋อครับก็คือเรามีของตัวเราเองรายได้ที่มามัน
ครับผม
ก็จะมีเพิ่มขึ้น
ใช่ครับใช่ครับมัน
ก็คือเอาง่ายๆมันคือลดต้นทุน
ครับผมครับลดต้นทุนไปถ้าเป็นของเราเองครับผม
นะครับ ครับ นะครับก็ต่อไปก็คือนำรถขุดเนี่ยครับการต่อยอดนอกจากงานหลักของเราแล้วนะครับ
ครับผม
ไปทำอะไรต่อได้บ้าง
ก็จะมีงานปรับพื้นที่รอบบ้านงานขุดวางถังแซดอะไรพวกนี้ครับ
อ๋อก็คือจะมีเข้ามาเรื่อยๆ
ครับผมครับครับผมประมาณนี้ครับ
งาน โอเคครับผมแล้วก็ตัวสุดท้ายเลยนะครับคำถามสุดท้ายนะครับก็คือความประทับใจที่มีต่อคูโบต้านะครับ
อ๋อ ครับก็เรื่องคุณภาพของตัวรถแล้วก็เรื่องการบริการครับผมครับ
อ๋อครับผม
การบริการการ service อะไรครับ
ครับ
ครับผม
การบริการการ
ก็
service นะครับเพราะว่า
ครับผม
ศูนย์เราก็อยู่ใกล้นะครับ
ครับผม
ครับอยู่ที่คูโบต้าเมืองเลยครับ
ก็จะเร็วครับ <laughs> แจ้งไปวันหนึ่งวันที่สองก็มาเลยครับครับผม
อ๋อครับผมก็มันก็สะดวกต่อการทำงานของเรานะครับ
ครับ ครับผมใช่ครับ
ไม่ได้จอดรถนานนะครับ
ครับผมใช่ครับแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วครับครับผม
ครับ ก็โอเคครับผมสุดท้ายนี้ก็ให้พี่ติวฝากอะไรถึงลูกค้าของคูโบต้าบ้างที่กำลังจะตัดสินใจซื้อรถ
ตัดสินใจเลือกซื้อได้เลยครับเพราะว่า คุณภาพดีจริง ๆ ครับ
ครับ
ก็การ service หรือว่าการซ่อมบำรุงอะไรนี้ก็ทางบริษัทจะเข้ามาดูแลให้ครับ ครับผม
โอเคครับ
ครับผม
ครับขอบคุณมากครับพี่ฟิวครับขอบคุณมาก
ครับ ครับผม ครับครับสวัสดีครับ ครับผม